Beep, beep, den bryder den. Hvorhen? Ja? Skal den videre? Skal du ikke op der? ช้าๆช้าๆนี่ลินช้าๆฮว้าวไทยกัดดีวิสกันเทอร์เนสะวิสกันเทอร์เนสะ ปิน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 ่อนนลินยปิสโตเดส c a นดูฮอปป์ส c a นดูฮอปป์ซ้ำเนนีลินยะยะอัพอออากาศหนาวค่ะทุกคนแดดออกแต่ว่าลมแรงหนาวมาก Dit, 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 Hvor skal vi han? Det har mennesker der. Det har mennesker der. Uh, hvad er det? En, to, 3 En, to, 3 อิงจู่ c h โอ๊เย่อิงจู่เฮ้มัวกูยำมัวมัวแล้วว่าแมวมัวกูละอับอิงจู่ c h อิงจู่ c h นี่ลินตึกทีบรรยากาศข้างล่างนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้อู้ปว้าสแกนวิกออัพอีไลเลห์เลย <sighs> <Oop. Sigh> นมนิ่มคุณนุ่มนิ่มสวัสดีค่ะเป็นไรคะไม่ได้ไม่ได้เป็นไรคะ่ะสวัสดีนะคะไปไหมขึ้นไปบนบ้านไหมอ๊ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อัพอินเนอินออฮู ån larn chai ån larn sao larn sao se skal vi gå lidt tur der skal vi gå lidt tur der venter venter Kom, ned ind å stut luk <laughs> vi skal tage den vi skal tage den i อีโฮชิ่งขมเจี่ยบขมเนี่ยเก็บรถลานก่อนค่ะเพราะว่าเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนคนหิ้วไปวิสแกนอินกันดูสแกนเอ็กซ์ชาร์ตันไหม เอาเก็บเอารถเก็บเอารถรถเก็บก่อนมาให้ย่าเอามาให้ย่านะเ,เอ็กเตนส์ก็บเอ็กเตนเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้มาให้ย่าให้ย่าเก็บอุ๊เวมเดบเลงคล็อกห <Huh. S 1> ย่คล็อกเอามาไว้ตรงรถย่า เตี๋ยเอาไปบนรถยานะครับไปนายนายนิลินนานายเตี X Boss ตี X Boss นายนายนายนไป๊โอวิกกอบิกกออุ้นวิโกออุ้นปังนอกปังนอกปังนอกสิคำเหียนิลินวิโก้นูปังนี้ไหมปังนี้ไหมกะ Vi right? yeah, right? oh, oh, går den vej. Ja, vi går den vej. Sip et morgen, ikke? Uh Der, vi skal lege der. Vi skal kigge på æber. Ui, uh, ni lille gang. Den gang. แดดออกก็ร้อนหน่อยๆนะคะแต่หนาวสิวีสแกน slow f เฮ้ยตีแอเ้ยอากาศดีอยู่ค่ะอู้ปะลปลปะอดูเสีแอรปะดูเสียแอปะตีแอไกลที่สุดแล้ว แันดูฟังนูนแอปเปิลนะคะดอกมากดูค่ะลูกใหญ่ๆแนดูฟังนูะเตี้ยอุ้ยเตี้ยเออตีใกรดีสตัวเด็กแขนเอกแขนเอกท่าเต็นเอาไม่ได้อะมันสูงพี่น้องดอกมาก มันสูงอะเอาไม่ได้ทำไงดีทำไงดีไทยกะเฮ้ยขย่อมสิขย่อมไปขันเอกที่เอกฟแฝงรอดูซี่รอดูซี่เอฟปะเป็นนูเฮดิน เอามันเอาไม่ได้ล่ะมันเอาไม่ได้ล่ะสแกนวีไลด์เด้อไปวีไลด์เด้อที่นี่วีไฮเฟสอีเด้อสวัสดีค่ะพี่พิมพ์เดินเล่นลานแต่อากาศก็หนาวอยู่โอ้วิโก้เดินไหววิโก้ย้ำเดินไหววิโก้ย้ำเดินไหว นายนิลินเดินเล่นค่ะาหลานเดินเล่นเขาเอามาส่งให้เลี้ยงชั่วโมงนึงนุ่นสมออยมากเลยขี่อ้อนขี่อ้อนคนนี้พี่นะคะหลานชายน้นหลานสาวดูไม่สนตุย นนไม่โหนโน่นเหรอไม่โหนสลิงเหรอน้องไม่เห็นให้อุ้มเลยนะดูแอสซบลืซสินี่ลินนี่ลินเดินเก่งมากนี่ลินจะไปไหนคะนี่ลินจะไปไหนคะอ๋อไปเล่นโน่นเหรอไปเล่นโน่นเหรอ Skal vi gå op der? Skal vi gå op der? Se, de masser her. Der. Det går sådan. So, so Det går sådan. So Oj. Oh. oh, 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 no, no. ไอ้ <c oughs> ลมแรงถ้าไม่มีลมก็ไม่หนาวนะคะออาน,นี่ลินเก่งจังเลยถ่ายาเก่งไหมลูกอิงจุ <c oughs> ๊ดใสยายวินดูฮัรดินุสาวสอววีเกาะอับอีกกอหลายเลยอไปค่ะอู้ Wah, wow, ini Lin. Ini lin up dia. Hmm, tua ni dia. Keng. Ya, yeah. ya. Yeah. Hvor skal du hen? Skal du hoppe? Skal 哇、wow. har vi film. Nej, nej, Nielin. Ja. Vi går. Vi går op der. Vi skal vi lege ind der? De skal spille fodbold. Det de er op i lejlighed. Ja, vi skal hente fodbold. Hvad? Ja, vi går. Kom. Come, come. Ni, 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 pao, pao, finger. Come. Yeah, we handle football. We handle football. Yeah, Tyga handle football. Yeah. วีหาอีหลายเลยเฮ้ยวีหาวีหาตะเย็ยมดูท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกค่ะท <able> ุกคนอิติติติอ่ะกึงอ่ะติกึงอ่ะ ไปค่ะพี่เพื่อนลงแล้วค่ะขอบคุณนะคะพี่พิมพ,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 พ์ลงแล้วค่ะ thank you to everyone for watching ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ